ครับวันที่ 2 ก็อยู่กับบรรยากาศการติดตั้งก็ถือว่า มันเป็นเรื่องที่ใหม่หมดต้องเข้าใจว่าถ้ามันตามแผนที่เราวางไว้มันก็โอเคครับผมครับตอนนี้ก็สายอะไรก็เข้าหมดแล้วครับผมครับ มาดูหลังเครื่องครับว่าเรามีอะไรบ้างที่เด็ดอะไรบ้างครับผมครับเข้าแค่ไม่กี่เส้นครับก็สามารถใช้งานได้แล้วสำหรับชุดนี้ครับผมครับ Speakon ก็ทั้งหมด6ตัวครับผมครับตอนนี้เบสเข้าระบบข้างล่างเสร็จครบทุกตัวทุกแท่นแล้วนะครับผมครับตอนนี้เราก็รอแค่เสียงกลางขึ้นแล้วก็เสียบเสียงกลางไปเลยครับเสียงกลางก็ขึ้นดังตามความกันเลยครับมาชมข้างหน้าครับข้างหน้า เห็นไหมครับข้างหน้าก็ เตรียมจัด rack ทุกอย่างแล้วนะครับผมครับตัวนี้ก็เป็น power รุ่นใหม่ของเรานะครับผมครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ ทำมาขับกลางสายในเฉพาะในระเบียบก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับสำหรับพวกตระกูลแหลมตระกูลอะไรครับเพราะว่าเสียงแหลมเนี่ยเป็นความถี่สูงครับเราต้องใช้ TD ครับมาขับครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ราคาก็ถือว่า แน่นอนพอสมควรสำหรับตัวนี้แต่เรียกมาด้วยเสียงที่มีคุณภาพปลั๊กไฟ3เฟสเห็นไหมครับนี่ตัวนี้เป็นระบบ3เฟสครับทำไมถึงใส่3เฟสครับเราจะเฉลี่ยไฟครับผมแต่ละแท่นให้กินไฟพอดีพองามเท่านั้นครับผมครับทีนี้การข้างหลังให้ดูข้างหลังครับเห็นไหมครับข้างหลังเลยมีสายเมนเข้า1ชุดตัวนี้ก็เป็นตัวปลั๊กไฟ3เฟสเห็นไหมครับ3 4แท่นเนี่ยเราก็เฉลี่ยเฟสให้มันกินไฟให้เท่ากันทำให้เครื่องปั่นทำงานปกติแล้วก็สายเมนก็ไม่ร้อนด้วยแล้วก็เสียงเสถียรด้วยครับ หลังเครื่องเห็นไหมครับเราจะมีการ mark ให้หมดครับ mark ให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต่อเป็นครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ low หนึ่งเนี่ย low หนึ่งก็คือเลขหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมครับนี่ถึงแม้จะเป็นนี่เป็น8คอหลายคนว่า มันเป็นยังไงตัวเนี้ยในสายเนี่ยครับเนี่ยในสายตัวเนี้ยเนี่ยที่เราใช้ Speakon ตัวใหญ่มันเป็น8คอครับผมมันจะมี1บวก1ลบ2บวก2ลบ3บวก3ลบ4บวก4ลบครับผมครับเราก็เรียงเบอร์ให้ลูกค้าเข้าใจเลยครับเสียบ Speakon ปุ๊บ1ตรงเนี้ยก็ต้องโผล่1ฝั่งนู้นด้วยเห็นไหมครับเนี่ย2ฝั่งนี้ก็ต้อง2ฝั่งนู้นด้วยครับผมครับอย่างสายเบสเนี่ยมันมีทั้งหมด4เส้นหรือ4สายเองไปข้างหลังตู้เห็นไหมครับเนี่ยมี4สายครับเนี่ย Speakon เห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นตัว8คอครับขนาดนี้ด้วยสาย8คอเลยนะครับตัวเนี้ยจะเป็นทั้งหมด power เนี่ย2แท่นนะครับ จะผ่าน Speakon ตัวเดียวทั้งหมดแล้วก็ทำให้เราต่อตู้ได้ทั้งหมด8ดอกเห็นไหมครับเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เอามาใส่ตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าใช้งานง่ายครับเพราะว่าการรื้อการถอดเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ายากครับไม่เหมือนรถแห่เนี่ยเสียบตายตัวยังไงก็ได้แต่วันนี้การรื้อการถอดถือว่ายากมากครับผมครับสายเบสเราก็ใช้8คอออกฝั่งนู่น4เส้นเห็นไหมครับ1 2 3 4เส้นแต่สายกลางเห็นไหมครับเราไปสาย8คอจริงครับแต่เราใช้งานตรงเนี้ย ทั้ง1บวก1ลบ2บวก2ลบทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่า1บวกลบจะเป็น mid กับแหลมครับอีกความถี่หนึ่งที่ปล่อยจาก cross มาครับแล้วก็2บวก2ลบก็จะเป็น mid low เห็นไหมครับเนี่ยเราใช้4คอเนี่ยครับผมครับอีก1ตัวอยู่บนเสียงกลางของเราครับผมครับคือต้องเข้าใจว่าระบบมันใหญ่ครับผมครับถ้าต้องการให้เสียงมีความละมุนมีความสะอาดมีความเนียน มันก็ต้องยากประมาณนี้ครับผมครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ ถ้าเราทำตามแผนที่วางไว้แล้วมันตามแผนอันเนี้ยเราลืมแก๊กสายวายมาฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งเข้า cross เห็นไหมครับฝั่งเข้า cross เราต้องเพราะว่าเสียงกลางเสียงเบสเราเป็น2 rack ครับเราต้องจับสัญญาณมาเข้าใส่กันตัวนี้ครับเพื่อเข้าหลัง cross ของเรามาผมพาไปดู cross ถ้าผมเรียกใช้ cross อะไรครับผมครับ นี่ครับผมก็ เป็น FC BS มานานแล้วครับผมตั้งแต่สมัยรถแห่ผมก็ใช้ BS 318 331 336T นะผมใช้บทสลับ BS ตัวนี้ก็เป็นตัว U160 ครับผมครับตัวนี้ก็เป็นตัว US ตัวนี้จะมีหลายรุ่นนะครับทีนี้มาพาดูหลังคอร์สครับว่ามีอะไรต่างมากมาย ตัวนี้ก็เป็นตัวการ์ดเข้า 8 ออก 8ทำไมผมถึงเรียกเข้า 8 ออก 8 เพราะว่าครับเผื่อลูกค้ายังมี front fill หน้าแล้วก็สามารถใช้ได้ครับผมครับ ที่เราใช้คืออะไรครับ bass mid low mid mid กับ high อยู่ด้วยกันครับ bass mid low mid high ด้วยกันครับสองช่องนี้แล้วก็ว่างไว้ครับเพื่อสำหรับ front fill หน้าครับผมครับเห็นไหมครับการดีไซน์การออกแบบถือว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายครับสำหรับฟังก์ชันที่ใหญ่ขนาดนี้ครับตัวเนี้ย stage box ผมก็เลือกใช้ Midas ตัวใหญ่ให้ลูกค้าเลยครับผมครับนี่ครับตัวนี้ stage box ครับผม DL 251 ไปเลยครับตัวเนี้ยครับตัวนี้บอกเลยว่าได้เสียงโทน Midas แน่นอนครับผมครับคือตัวเนี้ยเป็นต้นทางของเสียงครับถ้าตัวเนี้ย เสียงดีออกดีครับ PA ก็ดีตามครับจะประมาณนั้นครับผมครับแล้วก็อุปกรณ์หลายอย่างครับบนเวทีเนี่ยถือว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญตัวนี้ก็การไฟย้อนกลับ แล้วก็2ครับช่วยทำสัญญาณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและนิ่งมากขึ้นครับผมสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ช่วยในงานคอนเสิร์ตบนรถแห่ผมก็ใช้ครับตัวนี้ครับผมว่าเป็นตัวสำคัญอีกหนึ่งตัวเหมือนกันครับผมครับ